มหาวิทยาลัยนี้รอบ Portfolio รับคณะอะไรบ้าง EP 1 จะมีคณะอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย มหิดลก็จะมีแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล แพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี เภสัชศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคนิคการแพทย์ สาธารณสุขศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ กายภาพบำบัด สัตวแพทยศาสตร์ สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ ศิลปศาสตร์ สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร วิทยาลัยศาสนศึกษา วิทยาลัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการกีฬา วิทยาลัยราชสุดา วิทยาเขตกาญจนบุรี วิทยาเขตนครสวรรค์ วิทยาเขตอำนาจเจริญ ศูนย์การแพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลราชบุรี ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ วิทยาลัยนานาชาติ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มอแม่ฟ้าหลวง ก็จะมี ศิลปศาสตร์ วิทยาศาสตร์ การจัดการ เทคโนโลยีสารสนเทศ อุตสาหกรรมเกษตร นิติศาสตร์ วิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง วิทยาศาสตร์สุขภาพ พยาบาลศาสตร์ แพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ นวัตกรรมสังคม จีนวิทยา การแพทย์บูรณาการ จุฬาลงกรณ์ก็จะมี วิศวกรรมศาสตร์ อักษรศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ พาณิชยศาสตร์และการบัญชี ครุศาสตร์ นิเทศศาสตร์ สัตวแพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ เภสัชศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ สหเวชศาสตร์ จิตวิทยา